สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ไวรัสจากโควิดน่ากลัวยิ่งแล้ว แต่ไวรัสจากการบริหารยิ่งน่าวิตกยิ่งกว่า ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่ว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ล้วนเป็นทหารล้วนเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบก ย่อมรู้เป็นอย่างดีว่าทุกคำสั่ง ทุกคำบัญชาต้องศักดิ์สิทธิ์ ต้องสามารถปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด เพราะหากไม่ศักดิ์สิทธิ์ บทบาทและความหมายล้วนสูญเปล่า ตัวอย่างที่คำสั่ง คำบัญชากำลังกลายเป็นปัญหาและเป็นปัญหารายวัน นับแต่เช้าเข้าสู่สถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นต้นมา ถือได้ว่าเป็นการท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดเวลาเปิดปิดร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดสถานที่อันเป็นโรงพยาบาลสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความผิดอันเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชัน หากตอนเช้าคำสั่งออกมาอย่างหนึ่ง แต่เมื่อถึงตอนบ่ายกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง ความสับสนย่อมเกิดตามมาคำสั่งจึงอยู่ที่ว่าอำนาจในการสั่งการอยู่ในมือของผู้ใดกันแน่ เพียงจุดต่างในคำสั่งระหว่างผู้ว่ากทม.กับการเปลี่ยนแปลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาของนายกรัฐมนตรีก็ทำให้สถานะและความน่าเชื่อถือของผู้ว่ากทม.ต้องเสื่อมทรุดตกต่ำอยู่แล้ว การที่ตอนเช้าโฆษกสบคพูดอย่าง ตกตอนบ่าย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปลี่ยนเป็นอีกอย่าง คำถามไม่เพียงแต่จะมีต่อการทำหน้าที่ของโฆษกสบคเท่านั้น หากแม้กระทั่งการทำหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็กลายเป็นข้อกังขาทางนี้แทบไม่ต้องเอ่ยถึงคำแถลงที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงไม่ว่าในกรณีของการเข้ามาของแรงงานข้ามชาติ ไม่ว่าในกรณีการดำรงอยู่ของบ่อนการพนัน เพราะนายกรัฐมนตรีพูดอย่าง รองนายกรัฐมนตรีพูดอย่าง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดอีกอย่าง คำถามก็คือ สัจจะและความเป็นจริงอยู่กับใคร การแพร่ระบาดเข้ามาของไวรัสโควิด -19 เป็นเรื่องที่เลวร้ายน่ากลัวอยู่แล้วการบริหารจัดการเพื่อแก้ปัญหาของโควิดยิ่งเรียกร้องความรู้ เข้าใจเป็นอย่างสูงในการสร้างความเชื่อมั่น หากแม้กระทั่งรัฐบาลและหน่วยราชการต่างๆ ก็ตกอยู่ในสภาพโกลาหลเสียแล้ว ความเชื่อมั่นจะบังเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะความเชื่อมั่นต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยุ่งแล้วอาจารย์จุฬาเปิดกฎหมายฟาดกลับสบคแอปหมอชนะกฎที่ไม่เสมอภาค ระวังขัดรัฐธรรมนูญ โดยเมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย อาจารย์ด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญ คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นกรณีข้อถกเถียงจากข้อกำหนดการลงโทษจากประกาศยกระดับเข้มข้น 5 จังหวัด โดยล่าสุด สบค.แถลงให้ประชาชนในพื้นที่โหลดแอปหมอชนะมาติดตั้งในมือถือสำหรับผู้ที่ติดเชื้อและพบว่าไม่มีแอปไทยชนะจะมีความผิดตามพรก.ฉุกเฉิน โดยได้ระบุว่า ด้วยเรื่องหมอชนะ การแพร่ระบาดของโควิดรอบนี้ค่อนข้างกระจาย เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าภาครัฐเองก็ย่อมมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลสถานการณ์ดังกล่าว ให้บรรเทาเบาบางลงผ่านการออกมาตรการต่างๆ โดยให้ประชาชนปฏิบัติตามอันเป็นสิ่งจำเป็นและเข้าใจได้ ล่าสุดรัฐพยายามยกระดับความเข้มข้นในการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด โดยได้ประกาศข้อกำหนดฉบับที่ 17 ซึ่งออกตามความมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 กำหนด มาตรการต่างๆ ให้ประชาชนปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการป้องกันโรคเช่น การรักษาระยะห่าง การสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย การล้างมือ การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย รวมถึงการติดตั้งระบบแอปพลิเคชันที่ภาครัฐกำหนด ทั้งนี้หากผู้ใดฝ่าฝืนถือเป็นความผิด มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อ 4 แห่งข้อกำหนด อย่างไรก็ดีส่วนตัวผมเองก็มีข้อสังเกตในมาตรการข้างต้นที่กำหนดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การติดตั้งระบบแอปพลิเคชันที่ภาครัฐกำหนดอาจเป็นมาตรการที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญได้ กล่าวให้ชัดเจนยิ่งขึ้นจริงอยู่ว่าแอปพลิเคชันติดตามตัว Tracking Application จะเป็นมาตรการของภาครัฐที่ถูกออกแบบมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการสกัดการแพร่ระบาดของโควิดอย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากพิจารณาตามข้อเท็จจริงทั่วไป ยังมิพักที่จะกล่าวถึงกลุ่มคนที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่ายังมีข้อจำกัดต่างๆที่ส่งผลให้ประชาชนหลายกลุ่มหลายท่านไม่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันที่ภาครัฐกำหนดในโทรศัพท์มือถือของเขาได้ เช่น ความรู้ความเข้าใจของประชาชนในการติดตั้งแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ก็ดี ระบบของโทรศัพท์มือถือของประชาชนที่จะรองรับการติดตั้งแอปพลิเคชันก็ดี ความสามารถของโทรศัพท์รุ่นต่างๆ เมื่อทางภาครัฐกำหนดให้ประชาชนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยมีการกำหนดโทษทางอาญากรณีมีการฝ่าฝืน คุณหมอทวีสินกล่าวผ่านการรายงานสถานการณ์โควิดวันนี้อย่างชัดเจนว่าหากปรากฏว่าผู้ติดเชื้อโควิดไม่มีการติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ ถือเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนด แต่ยังคงปรากฏข้อจำกัดของประชาชนแต่ละคนที่อยู่บนพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไป ตามที่ผมอธิบายไปข้างต้น จึงย่อมถือว่ามาตรการติดตั้งแอปพลิเคชันมีลักษณะเป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของประชาชนเกินสมควรแก่เหตุตามอันเป็นการขัดหรือแย้งต่อมาตรา 26 ของรัฐธรรมนูญ ภาครัฐต้องไม่ลืมว่าการมีภารกิจในการดูแลความสงบเรียบร้อย ซึ่งรวมถึงการมีหน้าที่ในการดูแลด้านสาธารณสุขหรือสุขภาวะของประชาชน ไม่ได้หมายความว่าเพื่อแก้ไขปัญหาข้างต้น จะส่งผลให้รัฐสามารถออกมาตรการใดๆขึ้นมาก็ได้ตามอำเภอใจ โดยมิได้คำนึงถึงการเคารพและพิทักษ์รักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งก็เป็นอีกหน้าที่หลักหนึ่งของรัฐที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จะมาบังคับให้คนโหลดไม่โหลดก็มีความผิด นี่มันเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากเกินไปไหมครับ เท่าที่ผมอ่านมาแอปนี้รู้สึกว่าจะเจาะลึกมากไปไหมครับ สนับสนุนเชื่ออาจารย์จุฬาดีกว่าฝ่ายภาคการเมืองครับ ขอบคุณอาจารย์จุฬาค่ะ ที่ท่านคำนึงถึงประชาชนที่ไม่เข้าถึงระบบ เพราะประชาชนบางคนยังเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นเลย เข้าใจประชาชนด้วยเถอะค่ะรัฐบาล แล้วคนที่ไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนล่ะจะทำยังไง ตาสีตาสาตายเรียบเลยทีนี้ สงสัยจะโดนปรับกันทั่วหน้า งึดไหลเด้อ ประเทศกูมี โดนทัวร์ลงสักขนาดนี้เดี๋ยวก็ออกมาแก้เกี้ยวว่าเป็นห่วงประชาชน แค่ขอความร่วมมือ ต้องมามุกนี้แน่ๆ เข้าใจนะครับว่าเป็นห่วงประชาชนแต่ความเป็นห่วงนี้ทำไมต้องเอากฎหมายมาครอบงำ แต่พอพวกท่านโกงกินกันยัดหากันแล้ว ทำไมไม่เอากฎหมายมาเล่นตัวท่านเองบ้างล่ะครับ มันเอาสมองส่วนไหนคิด ขนาดคนทำงานมีเงินเดือนบางคนยังมีแค่โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ ซึ่งมันก็โหลดแอปไม่ได้ แล้วชาวบ้านที่ไม่มีงานทำ และมีโทรศัพท์เก่าๆ จะโหลดแอปได้ยังไง แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อโทรศัพท์ เงินจะกินก็ยังไม่มี พวกคุณไม่เคยจนใช่ไหม ถึงได้คิดกันแบบนี้ ยอมรับแล้วล่ะ ว่าพวกคุณไม่เข้าใจ วิถีชีวิตคนไทยจริงๆ แค่ออกกฎหมายบังคับคน ใส่หน้ากากอนามัยก็พอแล้ว นี่เล่นบังคับกันซื้อโทรศัพท์ใหม่ โหลดแอปใหม่บ้าไปแล้วมังทุเรศ เลอะเทอะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ